วุฒิ
วุฒิสามีสายป่านโชว์สเต็ปต้านเมียรับได้ทุกดอก เห็นทีต้องมอบตำแหน่งสุดยอดพ่อบ้านให้วุฒินันทวุฒิสามีของนางเอกซุปตาสายป่านอภิญญาไปครองซะแล้ว เพราะว่าคลิปวิดีโอล่าสุดค่ะที่ถูกแชร์ผ่านโลกโซเชียล พร้อมแคปชั่น ความไวเป็นของปีศาจความฉลาดเป็นของซามูไรทำเอาบรรดาชาวเน็ตรวมถึงแฟนคลับต้องอุทานร้องว้าวไปตามๆกัน เมื่อได้เห็นทักษะการป้องกันตัวจากฝ่ามืออภินิหารของศรีภรรยาคนสวย ที่ปล่อยออกมาจัดหนักแบบไม่ยั้งก่อนเจ้าตัวจะโชว์ความเท่ในตอนท้ายด้วยการเอี้ยวตัวหลบหน้าแข้งแบบชิวๆเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไป ก็มีแฟนๆเข้ามากดไลค์ให้โมเมนต์โหดมันฮาของคู่สามีภรรยาวุฒิและสายป่านอย่างล้นหลามเลย แถมยังชมฝ่ายชายรัวๆด้วยว่าทักษะการต่อสู้ของเจ้าตัวนั้นสุดปัง ไม่เสียชื่อซุปตาสายบู๊จริงๆค่ะ